ทุกคนวันนี้ฮะเราก็อยู่กันที่ชายหาดชะอำหัวหินอีกแล้วนะฮะกับผมช่างกรพาเที่ยวนะวันนี้เราก็จะมาอ่ามาเล่นของแปลกๆใหม่ๆนะครับมาทำของเล่นให้เพื่อนชมฮะเป็นงาน diy ครับเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วนี่ก็คืองาน diy นะครับ ที่เราทำมือ ด้วยตัวเอง แล้วก็ไอตัวนี้นะฮะก็จะเป็นแฮนด์จักรยานที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ เราก็จะมาทำเป็นบาร์ที่จะตั้งอ่า GoPro เจ็ดแปดเก้านะครับผมไว้ตรงนี้วันตรงตรงแฮนด์บาร์เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะมาโมนะครับไอตัวนี้ก็จะเป็นไอตัวติดแฮนด์อ่าพวกมอไซค์พวกจักรยานนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวติดหมวกที่ยื่นมาอีกทีหนึ่ง เห็นไหมอันนี้เราโมเป็นตัวอย่างไว้เรียบร้อยนะครับหนึ่งอันนะครับเพื่อนครับส่วนอุปกรณ์ฮะมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีนี่ครับตัวแฮนด์บาร์จักรยานนะครับ ตัวทาบนะครับอีกสองอันนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เลย ที่จะขาดไม่ได้นะฮะ
ซิปล็อกนะครับผมจะทำให้มันยึดกับแฮนด์บาร์แน่นยิ่งขึ้นนั่นเองนะเพื่อนครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับลุยกันเลย
เป็นเจ็ดแปดเก้าเรียงกันนะเวลาถ่ายมันก็จะง่ายดีครับมันจะได้ถ่ายเป็นเฟรมเป็นช็อตเดียวกันเลยนะ นี่ครับง่ายขนาดนี้เลยเพื่อนครับ
ได้เวลาติดตัวซิปล็อกนะครับแล้วก็ติดนะซ้ายขวานะครับ ตรงกลางเว้นออกไปนะติดให้แน่นที่สุดนะ แล้วก็ดึงครับดึง
เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นี่เองนะตัดริบบิ้นสักหน่อยตัวนี้ นะ หลังจากนั้นครับเพื่อนครับเราจะทำอะไรต่อครับเรามีกาวครับเพื่อนครับ
โอเคครับผมก็ได้เวลาลงกาวนะตัวนี้เป็นกาว ที แปดพัน นะครับซึ่งเป็นที่นิยมของช่างมือถือใช้โดยทั่วไปติดแน่นทนนานครับเป็นกาวยางครับ
หลังจากนั้นนะเราก็จะรอให้กาวมันแห้งนะพร้อมที่จะใช้งานนะครับ พร้อมที่จะลุยถ่ายทำงานต่อไป และก็เพื่อที่จะ make sure ว่ามันจะแน่นยิ่งขึ้นนะฮะ
เราก็จะใส่สายยางดำเนี่ยครับ
รัดเข้าไปนะครับ นี่ครับรัดเข้าไปนะเพื่อน